สวัสดีครับน้องๆครับ พี่ชื่อพี่กิ๊กนะครับจาก Kikezy.com นะครับ วันนี้เรามาดู ข่าวนิดๆหน่อยๆนะครับ ในปีนี้ นะครับ เป็นข่าวช็อกวงการสำหรับเด็กม.6 นะครับ ที่จะสอบ O-NET นะครับอ่ะเรามาดูกันเลยครับ ผมว่ามันก็คงไม่ช็อกแล้วแหละ เพราะว่าคงจะเห็นกระดาษคำตอบตั้งแต่ต้นปีที่แล้วปลายปีที่แล้วนะครับ สำหรับข้อสอบปีนี้ O-NET หนูลองยาอีกแล้วครับ เปลี่ยนข้อสอบแนวใหม่คำตอบแบบใหม่ ดูน่ารักน่าชังนะครับ ซึ่งแต่ละวิชาแต่ละหมวดก็จะมีความยากแตกต่างกันไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ โอ้ยขออภัย กระดาษตัวแรกครับ วิชาภาษาไทยนะครับ 100 ข้อก็ยังเป็น 4 ตัวเลือกชื่อช้อยที่ดีที่สุดนะครับ 1 ตัวเลือก 100 ข้อ ข้อละ 1 คะแนน นะครับ วิชาต่อมาครับ วิชานี้คือวิชาสังคมเปลี่ยนใหม่ครับ 50 ข้อแรกก็แบบภาษาไทยครับ คือ เอาข้อที่ดีที่สุด 1 ข้อนะครับ แล้วก็เพิ่มรูปแบบใหม่เพิ่มความมันอรรถรสมากขึ้นนะฮะ 1 คำถามมีหลายตัวเลือกนะครับ สมมุติพี่ยกตัวอย่างเช่น ซุนยัตเซนเป็นใคร 1 ซุนยัตเซนเป็นคนจีน 2 ซุนยัตเซนเป็นนักการเมือง 3 ซุนยัตเซนเป็นมนุษยชาติ 4 ซุนยัตเซนเป็น ประชากรคนหนึ่ง สมมุติว่าน้องตอบ ซุนยัตเซนเป็นข้อ 1ปุ๊บ แล้วสมมุติว่าเฉลยออกมาเป็น 2 ข้อก็คือข้อ 1 กับข้อ 2 เนี่ย ถ้าน้องตอบแค่ส่วนเดียวเนี่ย น้องไม่ได้คะแนนนะครับ น้องต้องตอบครบตามจำนวนที่เห็นว่าถูกต้อง นะครับ ตอบเกินก็ไม่ได้คะแนนครับ ตอบน้อยก็ ไม่ตรงตามที่ คำตอบในแต่ละช้อยในแต่ละข้อนั้นก็ไม่ได้คะแนนนะครับ ต้องอ่านดีๆ สำหรับสังคมนะครับ ส่วนที่ 3 ครับ วิชาภาษาอังกฤษวิชานี้เปลี่ยนแล้วหัวใจจะวายครับ 30 ส่วนแรกก็คือหาความสัมพันธ์ระหว่างข้อ A กับข้อ B อันนี้ผมว่าน่าจะอยู่ในส่วนของ analogy structure แล้วก็ vocab นะ อันนี้จะโหดหน่อยนะครับ ส่วนที่2เนี่ยก็คือ error detection นี่รู้สึกจะให้มาเลยนะ 10 ข้อเต็มๆเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ต้องให้เครดิตทาง เด็กดี .com นะครับ เขาอธิบายวิธีการเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองไปอ่านดูนะครับ อันนี้ทาง Kikezy ไม่สามารถตีความได้จริงๆ ขออภัยไว้ณที่นี้ แต่ให้ดูข้อสอบนะว่าเป็นลักษณะนี้นะครับ โหดนะครับ บอกก่อน อีกหน้าหนึ่งครับ <coughs> ขออภัยครับ ช้อยเดียวที่มีคำตอบที่ดีที่สุด ผมว่าส่วนนี้น่าจะเป็นส่วนของ reading นะ เป็นการคาดการณ์นะครับ ภาษาอังกฤษก็ดูโหดขึ้นนะครับ ปีที่แล้ว100ข้อ ปีนี้เหลืออยู่70ข้อ อนาคตจะเหลือสัก50ข้อไหมเนี่ย นะฮะ อ่ะ ต่อไปวิชาคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ผมว่าก็คงไม่ได้แตกต่างดูประหลาดประหลืมเวอร์กันเกินเหตุนะฮะ ก็จะเป็น ตัวเลือกที่ดีที่สุด 1 ข้อ นะครับ ก็คือเอาข้อ the best นะครับ 36 ข้อ แล้วก็อีก 3 ข้อสุดอีก4ข้อสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น อัตนัยนะครับ อันนี้ก็ไม่น่าแปลกประหลาดอะไรเท่าไหร่นะครับ ถ้าคิดเลขเป็นคิดเลข ได้บวกลบคูณลบบวกลบคูณหารได้ใส่สูตรได้ก็ไม่น่าพลาดนะครับ ก็จะลนแบบพี่นะ อ่ะดูวิชาต่อไปครับ ด้านหลังไม่มีอะไรเนาะ ขออภัยครับกดผิด ด้านหลังก็ นะครับว่างๆโล่งๆวิชาต่อมาครับ วิชาวิทยาศาสตร์ ดูโจทย์แล้วดูจากรูปแบบคำตอบแล้วนะครับปวดหัว มี2ส่วน ส่วนแรกก็คือ คำตอบที่ดีที่สุด 1 choice นะครับ ข้อละคะแนนมี 68 ข้อ ส่วนที่ 2 อันนี้ปวดหัวสุดครับ เพราะว่ามันเป็นชุดคำถามนะ 1 ชุดคำถาม 1 ชุดคำถามเนี่ยมี 3 ข้อ ตอบผิด 1 ข้อไม่ได้เลยครับ ต้องตอบถูกทั้งหมด 3 ข้อ เป็นชุดมาเลยนะครับ ผิดแม้แต่ข้อเดียวไม่ตรวจ ก็หมายความว่าไม่ได้คะแนนในข้อนั้นไปนะครับ ในชุดนั้นเลยนะครับ เสียงพี่เต้ไอนะไม่เป็นไรฮะไม่โกรธกันนะฮะ วิชาสุดท้ายครับ วิชาที่เพิ่งมาใหม่ เท่าที่ทราบนะน่าจะขึ้นมาใหม่ นั่นคือวิชาสุขศึกษาศิลปะและการงานอาชีพ วิชาที่ไม่น่าออก <laughs> ก็ออกนะครับอ่ะ วิชาแรกครับ สุขศึกษาก็ the best นะครับ 1 choice นะครับ วิชาที่2ครับ ศิลปะก็ the best ครับ 33 คำตอบ ไม่ใช่ขออภัยครับ กากันหัวแตกแน่ 1 คำตอบที่ดีที่สุดมี 33 ข้อนะครับ ข้อละ 2 คะแนนนะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็น คำตอบมีระบบความสัมพันธ์ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะออกมาในลักษณะไหนนะครับ แต่คิดว่าน่าจะโหดพอสมควรทีเดียว คงไม่เป็นรูปแบบ GAT แน่ๆนะครับ แต่ค่อนข้างโหดครับ แต่ก็ต้องสู้นะ ส่วนสุดท้ายครับ เป็นของวิชา การงานอาชีพก็จะเป็น the best ส่วนที่1นะครับ เลือกคำตอบที่ดีที่สุด 1 ข้อจากตัวเลือก 4 ตัวนะครับ แล้วก็ระบายความสัมพันธ์ อันนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น GAT หรือเปล่านะ แต่มาลักษณะนี้ก็คล้ายๆ GAT มากทีเดียว นะฮะ แต่ ก็ต้องเตรียมตัวนะครับ เจอข้อสอบแบบนี้ รุมเด็กกันเลยทีเดียว ว่าหนีจาก GAT แล้วหนีจาก PAT แล้วก็ต้องมาเจอ O-NET ต่อในลักษณะโจทย์แบบนี้นะฮะ ก็นะครับต้องสู้แหละครับ ไม่สู้ก็คงไม่ได้นะฮะ สิ่งที่อยากให้เราตั้งมั่นในหัวใจของเราอย่างแน่วแน่ว่าไม่มีอะไรเกินความสามารถของเรานะครับ ใช้สตินะครับ ถึงเราจะรนก็ขอให้รนอย่างถูกต้อง มั่วให้ได้คำตอบที่ดีที่สุดและถูกต้องที่สุดนะครับ วิชาที่น่ากลัวที่สุดปีนี้พี่ว่าอยากจะเป็นอังกฤษกับวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับ O-NET นะ เตรียมตัวดีๆนะครับ พื้นฐานดีมีชัยไปกว่าครึ่ง สู้ๆนะครับน้องๆ ติดชัวร์พี่เปพี่กิ๊กไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ